สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่หูสู่คุณ พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกแปด จ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางเลขลับๆสนามบินเด้อ เอฟ ซี ค่ะ งวดวังหันกะนี่ละค่ะ เขาของเพิ่นเต็มๆ ไปที่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด วิ่งกันไปที่เจ็ดเนาะเลขออกแปดเจ็ดพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่นปล่อยต่องวดแต่ว่าคลิปที่เพิ่นปล่อยโค้งสุดท้ายนั้นหลุดพี่น้อง จ้ะ อันนี้คือต่องวดเพิ่นเดินดีเด้อค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นนี่หลุดพี่น้อง จ้ะเพราะว่าเพิ่นอ่าให้แข็งๆนะแต่เลขวิ่งเพิ่นก็ยังเข้าไปที่เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดแปดแต่เลขหวยซองเลขลับเพิ่นเข้าตรงๆเลยพี่น้องแปดเจ็ดเต็มๆเลยค่ะ หวยซองเลขลับเพิ่นนี่ อ่าสาวนาได้ลงสตอรี่ไปเนาะค่ะคลิปสั้นๆมือเลขออกกะสิมีคนเห็นอยู่ดอกกะสิมีคนโศกคนหมานอยู่ รอค่ะรอตามสำหรับหวยซองเลขลับๆเดินดีแปดเจ็ดตรงๆจ้ะ แต่ว่าหวยเพิ่นนี่โค้งสุดท้ายหลุด ไปเข้าไปที่คลิปแรกคือคลิปตองวดนี่เสียเบิ่ง จ้ะคลิปตองวดเขา เพิ่นกะอยากให้ตัดน้อยหางเพิ่นก็เลยโค้งสุดท้ายให้ จ้ะ เอาสู่ต่อเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นกะ ได้ส่งตัวเลขมาให้สาบนาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นกะ อายากค่ะเพิ่นเฮ็ดงานเนาะเพิ่นบ่สะดวกให้อัดเสียงอ่าลงช่องสาบนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอน ให้เป็นแนวทาง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะเนาะค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอสาบนากะยังย้ำเหมือนเดิม แนวทางมีเขามีหลุดจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code มาได้เด้อพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะในคลิปนี้นะคะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนได้ ผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆนะคะหรือเลขวิ่งตัวเดียวแม่นๆทักทายมาได้เด้อหรือเลขความฝันอยากฝากพี่ต้นน้อง ก็ทักทายมาได้ค่ะเป็นคลิปไลน์เอ่อเป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนา ค่ะทักทายมาได้โดยตรงเดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะงวดนี้ทางอ่า เลขลับๆสนามบินเพิ่นส่งเลขตัวใดมาเว้ามาฝากมาตอนเพราะว่าสาวบ้านนาทักเพิ่นไปเนาะค่ะเห็นเพิ่นเงียบๆเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นได้อยู่ค่ะเลยถามเพิ่นหมานบ่เพิ่นหมานอยู่เด้อค่ะ เพิ่นหมานอยู่ค่ะแต่ได้บ่หลายเพิ่นว่าเพิ่นไปจัด อ่าชุดอ่าเน้นมากกว่าชุดกัน จ้ะกะนี่แหละค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วมื้อนี้เดี๋ยวใส่เบิ่งค่ะตามต่อเด้อค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนา หกแปด จ้ะ เลขลับๆสนามบินจ้า ชุดบนเนาะค่ะเพิ่นให้วิ่งเนาะค่ะสองกับสามเด้อ เอฟ ซี จ้า วิ่งบนไปที่สองกับสาม จับคู่ให้มีสองสี่สามเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด เออสามเจ็ดสามแปดจ้ะสองสี่สองเจ็ดสามเจ็ดสามแปดเพิ่นวงกลมไปให้ที่สามเจ็ดกับสามแปดตัวเน้นเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับสามตัวจับให้หนึ่งสองสี่สองสามเจ็ดและหนึ่งสามแปดจ้ะ วิ่งล่างเนาะค่ะฟันไปที่หนึ่งกับเก้าจับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หกเก้ากับสองเก้า ขีดเส้นล่างให้เน้นๆไปที่ หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดจ้ะตัวกันคือหกเก้ากับสองเก้าเด้อ เอฟ ซี จ้า ประมาณนี้สำหรับตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปด ของเลขลับๆสนามบิน ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อ เอฟ ซี ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเรากะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นสำหรับหวยซองเลขลับรอก่อนค่ะเดี๋ยวสาบานาสิติดตามให้ว่าอ่าเพิ่นได้มายังเนาะค่ะก็ค่อยจอบค่อยซ้อมเบิ่งค่ะเอาไปเบิ่งค่ะเดี๋ยวสาบานาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดๆเจนจ้า ตามนี้จ้าเลขลับๆสนามบินหนึ่งมิถุนาหกแปดจ้ะ ชุดบนวิ่งบนเนาะค่ะวิ่งไปที่สองกับสามเด้อ เอฟ ซี จ้า แต่ สาบานาเบิ่งแล้วที่เพิ่นวงกลมให้เพิ่นก็สิเน้นวิ่งไปที่สามละค่ะบนจ้ะจับคู่กับสองสี่สองเจ็ดสามเจ็ดสามแปดแต่เพิ่นวงกลมให้เน้นๆคือสามเจ็ดแล้วก็สามแปดเด้อค่ะ สามตัวหนึ่งสองสี่สองสามเจ็ดและหนึ่งสามแปดจ้ะ สามตัวนี่เน้นทุกตัวเด้อพี่น้องเพิ่นขีดเส้นใต้ให้เน้นทุกตัวจ้ะไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะเลขล่างวิ่งไปที่หนึ่งกับเก้าจ้า มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หกเก้าแล้วก็สองเก้าเน้นไปที่หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ เพิ่นกะสีเน้นหนึ่งละจ้ะเพราะมันขีดเส้นใต้ให้เนาะค่ะสีแดงคือหนึ่งสี่และหนึ่งเจ็ดแต่สาบานนะว่าหวยสัญจรอาจจะมีเก่าเด้อค่ะติดเก่าไว้กะอย่าทิ้งอย่าปะคือหกเก้าแล้วก็สองเก้า จ้ะ นี่ละจ้ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำ นี่ สถิติงวดเก่าคือเขาไปที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดจ้า เลขเพิ่นบ่หลายหางดอกค่ะแยกบนแยกล่างให้พร้อมเนาะค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ ซื้อง่ายอยู่จ้ะแยกบนแยกล่างนำ กะตามนี้เด้อ เอฟ ซี สำหรับหวยซองเนาะค่ะที่อ่าเพิ่นให้มา รอก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ไม่มาจ้ะนี่หวยซองงวดว่างหันเข้าไปที่แปดเจ็ด รอฟังว่าหวยซองนี่สิชนกับอ่าเลขเพิ่นบ่เนาะค่ะเลขลับสนามบินบ่เพราะว่าถ้างวดใดหวยซองกับอ่าเลขลับเพิ่นชนกัน กะสิเตะทันทีคืองวดว่างหันจ้ะนี่ชนกันไปที่เจ็ดแปดแปดเจ็ด ค่ะ กะรอฟังเด้อ เอฟ ซี จ๋า สำหรับผู้ใดมักตัวเลขลับๆสนามบินของเพิ่นค่ะ เพิ่นกะบ่ค่อยว่างปานใดค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทางมาวางในช่อง จ้ะ ไก่เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงซื้อเลขตัวใดไก่ถือเด้อค่ะ เอา เอฟ ซี ฟังให้จบจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำแล้วก็ผู้ใดมีหยังก็ทักทาย ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปค่ะ เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของสาวบ้านนาเนี่ยค่ะ ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนใด จ้ะเอาให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะหนึ่งมิถุนาหกแปดเลขลับๆสนามบิน ค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติ